สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ ราคาทองคำนะคะ เมื่อวานนี้มาปิดที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับตัวลดลงนะคะ หกจุดเก้าศูนย์ ค่ะ ราคาทองคำนะคะ มีการอ่อนตัวลงมานะคะ หลังจากการคาดการณ์ที่เศรษฐกิจโลกนะคะ มีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งขึ้นในปีนี้ค่ะอีกทางนะคะ เมื่อสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐมีมติผ่านร่างกฎหมายขยายระยะเวลาเพิ่มเพดานหนี้ของของรัฐบาลสหรัฐออกไปนะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ก็ผลักดันให้นักลงทุนนะคะ อาจจะมีการโยกเงินลงทุนไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นนะคะ แล้วก็กดดันให้ราคาทองคำนะคะ อ่อนตัวลงมาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การที่ตลาดทั่วโลกเนี่ยต่างปรับตัวดีขึ้น รวมไปถึง ตัวเลขเศรษฐกิจของจีนที่ปรับตัวดีขึ้นในวันนี้นะคะ คือ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นมาแตะที่บริเวณ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า อาจจะเป็นแรงหนุนให้อุปสงค์ของทองคำในจีนนะคะ ปรับตัวดีขึ้นได้ รวมไปถึงปัจจัยบวกต่อเนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารญี่ปุ่นนะคะ ก็จะหนุนให้ราคาทองคำสามารถทรงตัวเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ในช่วงแรกค่ะ ขณะที่ในคืนวันนี้นะคะ ก็ต้องจับตาดูเศรษฐกิจของสหรัฐที่สำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็น จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งค่ะ ซึ่งเขาคาดการณ์กันว่านะคะ จะมีตัวเลขที่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งการปรับตัวสูงขึ้นนี้นะคะ อาจจะเป็นแรงผลักดันให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวเลขตัวอื่นนะคะ อย่างดัชนีชี้นำเศรษฐกิจนะคะ ในเวลาประมาณสี่ทุ่มนี้เองนะคะ ดูเหมือนจะปรับตัวดีขึ้น อาจจะเป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำ ดังนั้นในคืนวันนี้อาจจะมีการเคลื่อนไหวผันผวนตามตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ประกาศออกมาก็ต้องรอดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ทีนี้ของตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือดัชนีราคาที่อยู่อาศัยค่ะ มีการทรงตัวอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนักต่อราคาทองคำนะคะ ถ้าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีตัวเลขของโกนะคะ ที่ปรับตัวลดลง รวมไปถึง เอส พี ดี อาร์ มีการขายออก หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ตันนะคะ ตอนนี้มาถืออยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ตันนะคะ ขณะที่ตัวค่าเงินต่างๆนะคะ ปรับตัวอ่อนค่าลงไปไม่ว่าจะเป็นยูโรหรือค่าเงินเยนนะคะ ขณะที่ราคาน้ำมันก็เริ่มอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยมาอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสองสาม นะคะ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนดัชนีดาวโจนส์จะเห็นได้ชัดเลยว่าปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างมากนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดนะคะ ก็ได้รับผลบวกจากการที่สหรัฐนะคะ ผ่านมติร่างกฎหมายขยายระยะเวลาเพิ่มเพดานหนี้นี่เองนะคะ ก็เห็นชัดถึงการโยกเงินของนักลงทุนค่ะ ทีนี้นะคะถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะหลังจากที่ชนแนวต้านหลายรอบบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก บริเวณนี้นะคะแล้วไม่ผ่านหลายๆรอบเช่นนี้นะคะก็เลยทำให้มีการอ่อนตัวลงมาค่ะ ซึ่งตัว indicator นะคะก็สนับสนุนการอ่อนตัวลงมานี้นะคะก็คือตัว Stochastic เองหรือ ไอ เอส ไอ นะคะหักหัวชี้ลงซึ่ง ส่งสัญญาณลบนะคะอย่างไรก็ตามค่ะฐานรับของราคาทองคำนะคะณขณะนี้ยังอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งถ้ายังรับอยู่นะคะทิศทางในแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นยังคงเป็นไปได้อยู่นะคะก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย เก้าสิบหก อีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามค่ะอย่างที่บอกว่า indicator นะคะดูเหมือนว่าจะไม่ได้ส่งสัญญาณบวกอย่างที่เห็นนะคะดังนั้นถ้ามีการ rebound ขึ้นไปแล้วยังไม่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด นะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม อาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาอีกระลอกหนึ่งก็ได้นะคะและการหลุดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยก็อาจจะเป็นแนวโน้มที่เชิงลบมากขึ้นก็อาจจะลดลงไปได้อีก สิบถึงยี่สิบ เหรียญเลยทีเดียวดังนั้นในวันนี้นะคะลองดูก่อนว่าการ rebound ในช่วงแรกจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าขึ้นไปได้ไม่มากนักนะคะก็จะเปิด short นะคะเพื่อทำกำไรในระยะสั้นโดยมีจุด stop loss บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ สำหรับตัวแนวรับแนวต้านนะคะวันนี้ให้แนวรับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะอย่างที่บอกว่าถ้าไม่หลุดนะคะก็อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปได้แต่ถ้าหลุดนะคะก็ต้องรอมาดูที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ค่ะขณะที่แนวรับนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด และ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ